สวัสดีครับ ผมทิมมี่สุดน่ารัก พวกคุณเคยตกบันไดเลื่อนกันหรือเปล่าครับ ใช่ครับ ผมเคยตกบันไดเลื่อน ช่วงผมป.5 เนี่ย ผมไปกับแม่ผมแม่ผมไปขายอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมนะ ไปกับป้าคนหนึ่งแล้วก็ลูกของป้าเป็นอายุมากกว่าผมประมาณนึงนะครับ ผมนะ ผมขอข้ามไปตอนที่ผมตกบันไดเลื่อนกันดีกว่านะ แม่ป้าผมลูกของป้าก็ลงไปด้วยนะ ไปห้างขายของมือสองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมจำไม่ได้มันนานแล้วครับ ผมนะ ไปครับผมนะ ไปถึงบันไดเลื่อนนะครับ ผมนะ ผมไม่เคยขึ้นบันไดเลื่อนมาก่อนเลยครับ ผมนะ ผมแบบเห็นบันไดเลื่อนครั้งแรกเลยครับผมนะผมไม่กล้าขึ้นบันไดเลื่อนเลยครับ ผมกลัวครับผมนะ แม่ผมบอกว่าแบบพยายามทรงตัวระวังเด้อลูกแบบนี้นะครับ ผมนะ ผมแบบก็ไปขึ้นบันไดเลื่อนแบบผมแบบทรงตัวไม่อยู่นะครับ ผมนะมันทรงตัวไม่ได้ครับ ผมนะ ตกแบบปงปังปงปังเฮียกิ้งแม่งเป็นหลายตลบเลยเฮียหลังจากนั้นนะครับ คนแถวนั้นก็หันมาหาผมหมดเลยนะครับ ผมรู้สึกอายมากเลยครับ ผมนะ ผมหันมามองแม่ป้าลูกของป้าครับผมนะ พวกเขาหัวเราะใส่ผมนะครับแบบหัวเราะประมาณแบบ เป็นเฮียอะไรสัตว์ ในใจผมตอนนั้นเนี่ย ผมรู้สึกอับอายมากครับ ผมรู้สึกแบบโอ้ กูอยากออกไป ดิซ่าผมก็ไม่เป็นอะไรมากครับผมนะ ผมก็แบบรอยฟกช้ำนิดนึงนะครับ ผมนะ ผมก็กลับบ้านแบบ ปลอดภัยนะครับ ผมนะ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ผมนะกับคลิปตกบันไดเลื่อนของผมนะ ฝากกดไลค์กดติดตาม ผมด้วยครับ ได้โปรด